น้องน้ำมนต์คือนางสาวมนชนิดช่วยบุญ
สวัสดีทุกคน ทุกคนเราจะมาถามทุกคนว่า ทุกคนเคยเป็นอย่างนี้ไหม ที่เราเล่นอยู่ดีๆ แล้วไปดูโปรไฟล์คนอะ เราดูโปรไฟล์คนอยู่ แล้ว เราขอกดเป็นขอเป็นเพื่อนเขาอะ ที่คนที่ดังๆที่เป็นบ่อยมาก แล้วก็เพิ่งโดนไปเมื่อกี้ด้วย นี่มัน อะไรก็ไม่รู้เลยเนาะ ก็คือวันนี้ไม่มีอะไรบ้าง จะมาบ่น เรื่องที่ มัน เรื่องที่เราไปดูโปรไฟล์คนอยู่ แล้ว มันเด้งออก มันไม่ได้เด้งออกสิ เราเผลอไปขอเป็น add เขาอะ นั่นแหละ เราเผลอไปกด add เขา ขอ add เขาไง แล้วมันหน้าแตกมาก แล้วก็ รู้ไหม เราทำไมถึงเราถึงทำอย่างนั้น เพราะว่า เราจะไปกดติดตาม แต่ว่า เราเผลอไปกดบวก ก็คือขอเป็นเพื่อนนั่นแหละ แล้วเราก็แบบเป็นอย่างนี้บ่อยมาก จริงๆ อันนี้บ้านของเรา เข้าไปคุยในบ้านกัน แล้วก็ มันเป็นอย่างนี้บ่อยมาก เลยจนเรารำคาญแล้วนะเนี่ย รหัสเก่าก็โดนด้วยเนาะ ก็มีแค่เนี้ย เรื่องจะมาบ่นเฉยๆเนาะ โอเค บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย